โอ้ยง่วงมากเลยวันนี้ก็เพิ่งตื่นนะคะ ก็วันก็เดี๋ยวก็ morning ทุกคนก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยววันเราจะไปที่อาบน้ำแล้วก็ ทำงานกันนะคะ เดี๋ยวกินอะไรเดี๋ยวมาบอกกันวันนี้ วันนี้กินอะไรดี ตอนที่ไม่ได้กินอะไรนะคะเดี๋ยวจะไปดูร้านเจ๊สวยว่ามีอะไรกินบ้าง
จากที่เมื่อกี้ตื่นก็ออกมาออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปกินข้าวร้านเจสวยกันนะคะวันนี้ก็จะเห็นแบบว่าตอนนี้คือแบบยังไม่ได้แต่งหน้าก็คือเพิ่งออกกำลังกายเสร็จก็จะเป็น feel แบบ หน้าเหี้ยนิดนึงไม่นิดได้เยอะเลยแล้วก็สิวจองดำนี่คือเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรามาแต่งหน้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ background รกมากแต่ว่าไม่ต้องสนใจนะคะเป็นบ้านแบบว่าแบบนี้นะคะเข้าใจนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวก็เราไป อาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะสำหรับกินอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ จะไปก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะก็ยังไม่ได้อาบเลยตอนนี้เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าจะไปอาบน้ำหลังจากฟิตเนสเสร็จก็สภาพก็จะเป็นอุรังอุตังอย่างนี้นะคะเราไปอาบน้ำกันค่ะนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นสภาพนี้ผมก็จะเปียกๆหน่อยเพราะเราสระผมนะคะเดี๋ยวก็มา อันนี้กันนะคะมา อันนี้กันผมแบบนี้ละกันนะคะด้วยความที่เราไม่มีตัวนั้น อย่างแรกเลยก็เดี๋ยวมาทาครีมเขาเรียกอะไรเซรั่มก่อนเลยนะคะมาก็จะใช้เป็นของตัวนี้เลยสกินก็เนี่ยโปะไปเลยนะคะแต่หน้าก็จะช่วยไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะช่วยเรื่อง รอยสิวนะคะเพราะมันได้รอยสิวเยอะหลังจากที่ว่าไปหาหมอหมอก็กดสิวออกให้แล้วนะคะก็เหลือแต่รอยแล้วก็เราก็ไปเลเซอร์เราบ้างเราก็ได้แค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำต่อไป นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำต่อไป ทาครีมเสร็จแล้วนะคะทาครีมเสร็จแล้วหนึ่งแล้วนะคะรอแห้งแป๊บหนึ่งเนาะ แห้งแล้วนะต่อไปใช้กันแดดของอะไรก็ได้ตามที่ คุณพี่นะตามที่คุณพี่เนี่ย สะดวกนะคะดิฉันใช้แบบนี้เลยแล้วก็ทาแบบนี้ไปเลยนะเพื่อความปัง นะฉันสะดวกแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมทาไปเลยนะคะกันแดดได้สำคัญมากนะขนาดไลฟ์สดอยู่ไอ้ขนาดเราทำงานเราไลฟ์สดใช่ไหมทำงานไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันก็มี แสง UV เนี่ยเข้าหน้าเหมือนกันเพราะกันแดดเนี่ยสำคัญมากนะ แต่ก่อนนะคือแบบว่าไม่ใช้กันแดดเลยนะคะก็เดี๋ยวนี้ก็คือเปลี่ยนใช้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงรองพื้นได้เลยพี่จ๋านะคะรองพื้นใช้ของอะไรก็ได้ที่ ที่คุณพี่นะคะสะดวกนะคะแต่น้องเนี่ยจะใช้ของ ไม่ได้ว่าไอ้สนับสนุนอะไรหรือเป็นสปอนเซอร์เลยนะจริงๆเราใช้แล้วของที่เราใช้อะที่หน้าเราใช้แล้วหน้าเราแบบว่าไม่อะไรเงี้ยก็คือของ ไอดอลเหมือนกันเป็นไอดอลนะคะแล้วก็จะเป็นใช้ของชีนะจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะ เขาจะเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ส่งมาให้ใช้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ลองใช้ของเขาดูมันก็โอเคมันก็สภาพมันก็ระดับแบบว่าแบบระดับเดียวกับ counter brand อะไรเงี้ยมันก็โอเคนะสำหรับเรานะแล้วก็ลงไปเลยแต่หมอทำไมเลือกใช้นิ้วนะใช้นิ้วเพราะว่ารู้สึกว่าถ้านิ้วเราเนี่ยมันสะอาดเราไม่เกิดสิวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ฟองน้ำบางทีมันเกิดสิวบางทีเราไม่ได้แบบสะอาดขนาดนั้นดูจากสภาพก็น่าจะรู้ว่าอีดอกโสโครกอะไรเงี้ย เดี๋ยวลงรองพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เจอกัน หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะหลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าประมาณนี้ถามว่าเนียนไหมหือถามว่าเนียนไหมไม่ได้เนียนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราได้ประมาณนี้ก็คือเราเมื่อกี้เปลี่ยนเฟดกล้องนิดนึงไปเอาเข้ามาใกล้นิดนึงเพราะเราแต่งหน้านะแล้วเราก็มาลงแป้งนิดนึงนะคะลงแป้งก็คือ ลงแป้งไปเลยนะคะ ลงไปเลยนะลงไปเลย ลงแบบว่าใช้เหมือนเดิมใช้ชีเหมือนเดิมนะใช้ชีเหมือนเดิม ส่วนตัวชอบเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเคยใช้แล้วมันแบบว่ามันระหว่างวันถามว่ามันไหมมันนะแต่มันก็ไม่ได้มันมากอะไรขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มันแต่มันยังสวยเข้าใจไหมมันแต่มันยังสวยนะรู้สึกตรงนี้ก็หน้าแม่ค้าจะมีปัญหาเยอะหน้าแม่ค้าว่ะอีดอกติดแม่ค้าหน้ามอสเนี่ยจะมีปัญหาเยอะแล้วก็ ก็เลยต้องกดนิดนึงถามว่าทำไมแต่งหน้าหนาจังอีดอกถ้าเกิดแต่งหน้าเบาเนี่ย ถ้าแต่งหน้าบางอีชิบหายรอยสิวกูเต็มแน่นอนแล้วกูขายของไม่ได้แน่นอนเนื่องจากกูเป็นแม่ค้าขายออนไลน์เข้าใจไหมเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ปุ๊บก็ต้องแต่งหน้านะคะไปเดี๋ยวเป็นเมตาเฟสต่อไปเลยอีดอก เพื่ออะไรคะมากลับมาเหมือนเดิมนะคะโอเคต่อไปเขียนคิ้วนะคะใช้ดินสอเขียนคิ้วของคันเขียนคิ้วจีน ใช้ดินสอเขียนคิ้วของจีนนะตามนี้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอากระจกเราเขียนให้ดูนะอันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วเพราะว่าหนึ่งไม่ได้ยูทูบเบอร์ใส่สวยนะแล้วก็แต่งหน้าไม่ได้เก่งขนาดนั้นเอาตามเท่าไหร่เท่านั้นนะคะ คิ้วเนี่ยเขียนไปเลย นะถามว่าไอ ตัวที่เขียนนะควรที่จะเหลาไหมก็ควรที่จะเหลา แต่ว่าอีมาก็ไม่ได้เหลานะคิ้วต้องตรง <coughs> โควิดแดกกูอ่ะ คิ้วต้องตกนะเกาหลีนิดนึง นะอันนี้อย่าดราม่านะอีดอกทองก็คือกูแต่งหน้าแบบนี้นะคะกูแต่งหน้าแบบนี้ไม่ต้องมาดราม่านะคะบางทีคนบอกว่าอีดอกคิ้วเป็นปลิงเลยอะไรเงี้ยเนี่ยกูหน้ากูนะคะหน้ากูแล้วก็มั่นใจสไตล์คิ้วแบบนี้นะคะมั่นใจสไตล์คิ้วแบบนี้มั่นใจสไตล์คิ้วแบบนี้นะคะนี่เราเป็นโครงอีดอกทองเขียนเลอะด้วยไม่เป็นไรเลอะแปลว่าสวยเลอะแปลว่าสวย จำไว้ นะคะแล้วเราก็เป็นแบบนี้นี่ ปัดไป อันนี้คือขั้นตอนตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าตื่นมาก็แต่งตัวแบบประมาณนี้เลยนะแล้วก็เร็วๆวันนี้เราไม่ได้แต่งเยอะนะแล้วเพราะว่าด้วยความแต่งเราก็อันนี้เลยนะจมูกเนี่ยไล่ไปเลย อันนี้ก็ใช้ของรีฮันน่านะไอตัวของรีฮันน่านะ ที่เขียนขึ้นนะไอที่ไม่ใช่ไอตัวไฮไลท์เนี่ยนะเราไฮไลท์แค่นี้พอนะพอมีสันเราจะทำดั้งมาแล้วก็ตามนะคะแล้วก็พอมีสันพอนะคะจบนะโอเคนะคะแล้วก็ตัวไฮไลท์ใช้ของอะไรก็ได้อันนี้มาซื้อของจีนมาซื้อมาจากจีนนะคะเป็นของอันนี้ซื้อมาจากจีนสภาพนี่คือแย่มากเพราะว่าใช้จริง มอจะปัดแค่ตรงปลายจมูกแล้วก็ตรงกลางจมูกนะคะปัดนิดหน่อยนะนี่ปกติคือลำดับผิดหมดเลยอีดอกคือลำดับผิดหมดเลยนะโอเคต่อไปนะครับแก้มนิดหน่อยเพื่ออีดอกทองเลือดฝาดนิดนึงเลือดฝาดนิดนึงอ่ะ เลือดฝาดนิดนึงอ่ะอีดอกเบาๆให้แบบอีดอกหน้าไม่ซีดนะคะหน้าไม่ซีดหน้าเป็นแกะตรง เบาๆพอแบบว่ากรุบกรุบอ่ะจมูกนิดนึงโอเคพอเห็นสีนะในกล้องไม่รู้จะเห็นไหมแต่เอาในนี้เห็นแล้วกันโอเคพอกรุบๆนะเสร็จแล้วเราก็มา ปากนะคะปากมาใช้ลิปมันก่อนเลยนะลิปมันของอะไรก็ได้นะคะไม่บอกนะลิปมันของอะไร นะคะทาไปเถอะนะลิปมันของแล้วต่อไปใช้ลิปนะคะลิปอะไรของอะไรก็ได้เหมือนกันอย่างที่พูดเมื่อกี้ เราใช้เบอร์03นะคะอันนี้ก็ซื้อลิปจากจีนเหมือนกันเป็นลิปกลอสจากจีนเหมือนกันนะตัวนี้นะบอกเลยว่าถูกมาก ช่องอะไรก็ได้ลิปไม่ต้องเป็นอีดอกดีออยิบแซงอะไรก็ได้อีดอกทองบางคนเขาอีดอกมาตรฐานคนเราไม่เท่ากันไม่ได้อะไรนะ ต้นทุนคนเราไม่เท่ากันอีดอกไม่เป็นต้องแพงจบนะจบต่อไปก็จะแต่งหน้าแล้วก็จะไปใส่เสื้อผ้าแล้วนะ5 นาทีแต่งหน้า5 นาทีคือจบเลยเห็นไหมอันนี้คือแบบว่าเวลาเราไปออฟฟิศเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบว่า จะมาแบบเดี๋ยวขอใส่ตานิดหนึ่งจะมาแบบมีเวลาแต่งหน้านานขนาดนั้นเราก็ใช้วิธีนี้นิดนึงนะคะเนี่ยของมอสอาจจะหลายคนเขาจะลงสีอ่อนเห็นไหมมันก็จะลงสีน้ำตาลไปเลย เพราะว่าหนึ่งเราแต่ง look boy ใช่ไหมเราแต่ง look boy จริงๆอีดอก boy จริงๆเขาไม่ได้แต่งตาเป็นสีแล้วอีดอกลงสีชมพูตรงหัวตานิดหนึ่ง เพื่อความปังนะคะเพื่อความปัง นิดเดียวพอแล้วก็ตรงหางตาข้างล่าง พอเห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย look อะเห็นไหมมันไม่ได้ยากเลยชิบหาย โอเคแม่จบอีดอกอะไรติดจมูกไม่ใช่อ่ะอีดอกทองเลอะอีเหี้ย <laughs> ช่างมัน นะเนี่ยแล้วก็จบบอกไปอะไรอ่ะ โอเคนะคะมาวันนี้ก็ finish look นะเดี๋ยวไปใส่เสื้อผ้ากัน โอเค finish look ก็จะประมาณนี้เลยใส่เสื้อคลุมเปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วก็จบแล้วก็ใส่กางเกงแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปทำงานแล้วเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเป็นร้านเจ๊สวยข้างล่างบ๊ายบายกัน
ก็วันนี้
เนาะเดี๋ยวก็เจอกันนะคะข้างล่างโอเคนี่ก็จะเป็นร้านเจ๊สวยนะก็จะมีดิบท่านพ่อด้านแม่นี่ก็ไปข้างในร้านนะคะ ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นร้านนี้ก็เดี๋ยวเราสั่งข้าวให้แม่ฉันนะกะเพราให้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรถซุปเปอร์คาร์ที่เราจะขับไปทำงานกันวันนี้นะคะเราก็จะไปทำงานกันแล้วนะคะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทริปนี้เลยนะคะลาไปด้วยรถทำงานของฉันสีแดงซุปเปอร์คาร์
ประมาณ
สวยมาก เจอกันเดี๋ยวใครจะให้ทำคลิปไปที่ทำงานจะบอกนะก็ดอกเสียงรถดังมากแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บ